ปิดฉากไปแล้วสำหรับการเฟ้นหานักแสดงตลกหน้าใหม่ กับเวที The Comedian Thailand Show Season สอง น้องๆที่ผ่านการแข่งขันจากเวทีนี้ ไม่ได้เก่งเฉพาะเล่นตลกเท่านั้น แต่ยังครบเครื่องทั้งร้อง เต้น และ acting ไปหัวเราะกับพวกเขาได้ณบัดนี้
สวัสดีคร
สวัสดีครั บ
บ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารัก และพวกผมที่เคารพด้วยครับ
เฮ้ยถูกหรือเปล่าเนี่ย
ถูกแล้ว
ยังไง
หมายถึงเด็กๆต้องเคารพพวกเรา
อ๋อ
เออ และสำหรับวันนี้พวกเรา The Comedian Thailand Season สองรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมาก
ครับ
ที่ได้มาเยี่ยมเยียนรายการ
ห้าเช้าข่าว
ห้า
ข่าวใหญ่
ใหญ่
เอและสำหรับ The Comedian Thailand Season สอง ถือว่าเป็นวัยรุ่นหมดเลยทุกคน
ครับ
ใช่ครับ
ใครรู้ตัวว่าเป็นวัยรุ่นเดินก้าวออกมาหนึ่งก้าวเลยดีกว่า
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่รุ่นไหนครับเนี่ย
รุ่นฝาบาทครับ
ฮะไม่ใช่ตะกรุด
<laughs>
อันนี้วัยรุ่นครับ พอดีตามมาใส่ร่างอยู่ฮะ
โอ้ย
ไม่ใช่ร่างทรง
ถ้าเป็นวัยรุ่น โชว์ศักยภาพด้านวัยรุ่นสักนิดหนึ่งดีกว่า
ครับ อ๋อได้ครับ
อ่ะ โชว์เลย
เออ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 ชะเออเงเงอชะเออเงเงย
เอ้ยเดี๋ยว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 นี่รุ่นไหนเนี่ย
รุ่นแม่ขวัญจิตครับ
ฮะ
ร้องกันลืมเลย
โอ้โหอ่างั้นโชว์เลย
อ่าครับเออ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 ชะเออเงเงอชะเออเงเงย
โยเอาโยโย
เออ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 ชะเออเงเงอชะเออเงเงย
โยเอาโยโย
เฮ้ยมันยังไงทำไมโยโย่เยเย่ไงเอ้า
โอ้โหมัวแต่เฮวเฮวไม่ทันเกี่ยวหมดนาหรอก
อ๋อรวมสมัย
ไอ้ต้องร่วมสมัย
อ๋อผสมฮิปฮอปไง
อ่านิดนึง
มา
อย่างงี้ไงเขาเรียกอะไรครึ่งลูก
เฮ้ยไม่ใช่
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งนุ่น
เออแห่เออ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 ชะเออเงเงอชะเออเงเงย
โยเอาโยโย
มาเจอกันในวันนี้มาเจอกันในวันนี้พวกผมก็ดีหัวใจ
โยเอาโยโย
เอ๊ะเอ๊ะอะไรอะอะไรอะ
ไงเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
เฮ้ยเพลงช้ายังมานะเต้นอีกเนาะเออขยันซะด้วยตลกเนี่ย
รวมสมัยไง
อ๋อเอาเชิญครับ
โยเฉยๆพอ
ครับ
เออเอาเอาเอา
มาเจอกันในวันนี้มาเจอกันในวันนี้พวกผมก็ดีหัวใจ
โยเอาโยโย
มาเจอกันเป็นครั้งแรกก็คงไม่แปลกต้องทักทายเฮ้
โยเอาโยโย
สวัสดีครับสวัสดีทั้งน้องทั้งพี่ทั้งหญิงทั้งชาย
โยเอาโยโย
เฮ้เอาเฮ้เฮ้วันนี้มารายการช่องห้าแกรู้ไหมว่ารายการอะไร
โย
เอาเฮ้เฮ้
เอาโยโย
วันนี้ที่มาวันนี้ที่มาบ้านเลขที่ห้าใช่ไหม
โอ้ย
โอ้ย
เลขที่ห้าไหนเล่า
ฮะ
ดูนี่ดูดูรายการอะไร
เหรอ อ้าวแล้วใครบอกบ้านเลขที่ห้าวิน่ะ
โอ้โหเก่าไปไหมเนี่ย
ไปขุดรูไหนมา
เหรอ บ้านยังดูขาวดำอยู่เลยอ่ะ
โอ้โหตายแล้ว
เอา
อ่ะ
เอาไปสิ
อ๋อมาดูกันเถิดพวกเรา มาดูกันเถิดพวกเราห้าข่าวใหญ่
โยเอาเฮ้โย
ถูกไหมเนี่ย เออเช้าจะจูนจูนหน่อยสิเฮ้ย
เฮ้ยมันมันเช้าไปใช่ไหม
อ๋อ
เอาไปต่อไป
มาดูกันเถิดพวกเรา มาดูกันเถิดพวกเรารายการหาเช้าข่าวใหญ่
เอาโยโย
วันนี้มาทายกันดีกว่า วันนี้มาทายกันดีกว่า ฉันมีปัญหาจะมาทาย
โยเอาโยโย
อะไรเอ่ยคนสวย อะไรเอ่ยคนสวย
เจ๊แหม่ม
เออใช่
เอาโยโย
อะไรเอ่ยคนน่ารัก อะไรเอ่ยคนน่ารัก
เจ๊แหม่ม
เออใช่
เอาโยโย
อะไรเอ่ยเป็นเศรษฐี ใครเอ่ยเป็นเศรษฐี
เจ๊แหม่ม
เออใช่
เอาโยโย
พูดอย่างนี้นะจะถูกใจ พูดอย่างนี้นะจะถูกใจเจ๊แหม่มหน้าให้รางวัลเอ่ย
โฮงเอ้ยเอ้ยพูดอย่างนี้น่าจะถูกใจ
พูดอย่างนี้น่าจะถูกใจ
ให้รางวัลเอ้ยโฮงเอ้ยเถิดเอ้ยเจ๊แหม่มให้เจ๊แหม่มให้เจ๊แหม่มให้ห้าพันเอ้ย
สาธุพูดอะไรไปค่อยสมพรปาก
เออ
มาเต้มาเต้
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมฮะอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อนะฮะฉันยังไม่เป็นเศรษฐีนะฮะถ้าฉันเป็นเศรษฐีฉันไม่ไปยืนตรงนี้นะฮะ
เจ๊แหม่มไม่ให้ห้าพันนะคะเจ๊แหม่มจะแจกทองให้อย่างเดียวเลยสำหรับคุณตาสวัสดีค่ะคุณตา
ครับทองทองม้วนใช่ไหมก็เป็นปี๊บ
ทองม้วนได้ไหมขอเปลี่ยนนิดนึง
คุณพี่เข้าใจแล้วนะ
ค่ะ
อ๋อไม่น่าตอบบ้านเลขที่ห้าโอ้โหเอาคุณตาผีคุณตาออกก่อนไหมฮะเออนานมากนะ
แยกไม่ออกแล้ว
เออนะฮะขอต้อนรับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับให้กับน้องๆ The Comedian Thailand ซีซั่นสอง
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกครั้ง
เก่งๆทั้งนั้นเลยนี่ดูดูไม่มีแบบเขาเรียกอะไรนะจุดที่แบบจับผิดได้เลยเพราะว่าเขามือโปรมากอ่ะเหมือนนักแสดงตลกมืออาชีพ
ส่งเสียงเขาอะไรแบบใช่หมดเลย acting ลีลาทีนี้อยากให้แนะนำตัวทีละคนกันก่อนเลย
อ่ะทางนู้นก่อนเลยนะ
เต้นกระจายคนนี้
สวัสดีครับผมชื่อลูกตั้มครับผม
ค่ะ
แต่เห็นหน้าหวานๆอย่างนี้บอกพี่แหม่มไปเลยว่าเราเป็นลิเกใช่ป่ะเนี่ย
เฮ้ยแต่งตัวดีขนาดนี้อาจเป็นนายแบบก็ได้
หน้าหวานๆนี้บอกไปเถอะว่าเราเป็นลิเก
บอกว่าไม่ใช่
เอ๊ะก็บอกว่าเป็นลิเกก็แค่บอกไป
บอกว่าไม่ใช่ไง
ว่าเมื่อกี้นั่งคุยกับพี่แหม่มมาเขาบอกใครเป็นลิเกจะให้ห้าพัน
บอกว่าไม่ใช่ก็ไม่เชื่อ
เออโลกปัจจุบันด่วน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เป็นลิเกหรือไม่รู้อะแต่ขอเป็นเกย์โอเคป่ะ
ไม่มีลิ
โอเคจบจบข้ามข้ามข้ามมาคนต่อไป
บอสครับปัญญาวุฒิมนพิชิตครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมนัทธีรวัฒน์ธนิศิลวิทย์ครับ
สวัสดีจ้าฉัดฉัดชัยแสงโชติจ้า
สวัสดีครับเปาครับสมพรคจิงทรครับ
อ่าตรงนู้นเลยลูกนู่นตรงนู้นอ่าตัวตัวเล็กสุดนะ
ครับหมูหนึ่งครับอมรเทพสมบูรณ์ครับ
เออเสียงเล็ก
สู้เขาลูก
สวัสดีค่ะเอค่ะวารุณีอยู่โพค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะลูกน้ำณชาวงสุขดีค่ะ
อ๋อเอามีสองลูกน้ำอันนี้มีสองลูกน้ำ
แชมป์แชมป์ครับแชมป์
อ๋อนี่เป็น
นี่คนนี้เป็นแชมป์
ไปอยู่ข้างหลังทำไมแชมป์ออกมา
เรียนเชิญเรียนเชิญ
เจ๊ทำลายแขกมากเลยอ่ะน้อง
ฉันรักน้องมากเลย
แชมป์แชมป์ยืนข้างหน้าแชมป์ยืนข้างหน้าปูเด๋อยืนข้างหลัง
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นมันลูกชิ้น
โอ้
โอ้เล่นมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
เห็นไหมโอ้เขาโปรกันมากแล้วก็พูดถึงคุณโปคุณปูคุณเด๋อเห็นว่าปีนี้อาจารย์เด๋อก็มาสอนด้วย
ใช่ครับ
มีคณะอาจารย์เยอะมากเลยใช่ไหมคะมีนอกจากเรื่องของตลกยังมีเรื่องศิลปะการแสดงด้วยใช่ไหมคะมีอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ acting
ค่ะ
มี voice
ค่ะ
voice
โอ้ voice of voice
การร้องเพลงครับ ยังมีวัฒนธรรมไทยด้วยครับลิเกครับโขนครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เพลงพื้นบ้านด้วยครับ
โอ้นี่ไงแบบลูกตั้มเขาลิเกได้เนาะ
โอ้เห็นบอกว่าอย่างวัฒนธรรมพื้นบ้านลิเกลิเกนี่ได้พี่เอชยามาใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่เอมาสอนอะไรบ้าง
โอ้โหสอนเยอะเลยอ่ะลูกตั้มสอนอะไรมั่ง
สอนหลายอย่างเลยครับ
เออเออ
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อการรำแล้วก็การร้องนะครับ
ลำแม่บท
ครับ
นะ
ใช่ครับ
การร้องลิเกต่อเพลงไทยเดิมอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
นั่นแปลว่าโดยปกติแล้ว สมมติว่าอาจารย์เขาเก่งเรื่องไหน ทุกคนต้องเป็นหมดมะคือหมายความว่าเราต้องร้องลิเกได้ทั้งหมดทุกคนมะ
ก็มันอยู่ที่แต่ละคนว่าเก็บเกี่ยวได้เท่าไหนครับ
เออแต่พื้นฐานต้องได้แน่ๆ
ต้องได้จ้ะ
ใช่ไหมอ่ะแล้วอย่างศิลปะวัฒนธรรมนี่ใครมาสอนฮะใคร
ก็อย่างเพลงพื้นบ้านใครนะครับ
ลูกแม่ขวัญจิตครับพี่สมหญิง
ครับ
ค่ะ
ลูกแม่ขวัญจิต
โอ้
โอ้โห
ก็ได้ระดับ
แต่ละศาสตร์นี่คือแบบว่าตัวเทพเลยครับ
เทพเลย
ตัวเทพตัวเทพ
เทพเลย
จัดมาเลย
โขน
โขนโขนก็คือมืดครับ
มืดเลยครับ
โอ้จากกรมศิลป์
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
เป็นไง เห็นบอกว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยคือแต่ละคนเนี่ยนะฮะก็จะมีการรวมตัวกัน สมมติการประกวดเนี่ยก็จะมีการแบ่งเป็นทีมอะไรต่างๆ
ค่ะ
เห็นมีทีมอะไรไฮยีน่าคือ
โอ้โอ้
อ่า
คือคนไหน
ไฮยีน่า
ครับ
มีเป็นแก๊งค่ะ
แก๊ง
ยกมือนิดเจ๊ดูจากหน้าก็รู้ไฮยีน่าชัดๆเออใช่เลย
เหรอ ทำไมไปว่าน้องเขาเป็นแมวอย่างนั้นล่ะ
เฮ้ย
นกนก
มาในครับ
วินครับ
เหรอทำไมทำไมถึงเรียกว่าเป็นไฮยีน่าในในในกวนนี้
อ๋อตอนแรกตั้งชื่อหมาในครับ
อ่า
ฟังดูไม่เพราะเพราะว่าพวกเราเหมือนแปลกกับเขาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ไฮยีน่าเนี่ยจะหากินเป็นกลุ่ม
อ๋อ
เหมือนพวกเราครับที่ต้องหากินเป็นกลุ่ม
อ๋อ
ไฮยีน่ามีเนื้อเป็นอาหารแต่พวกเรามีเสียงหัวเราะเป็นอาหารครับ
นี่
มันยอมกันที่ไหนล่ะ โอ้โห แล้วอยู่ในบ้านเนี่ยปฏิบัติภารกิจ mission อะไรต่างๆ นี่นานขนาดไหนฮะ
สามเดือน
สามเดือนสามเดือน
ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วพอวันนี้ต้องแยกย้ายกันแล้วเป็นไงเหงาคิดถึงกันบ้างไหมคะ หรือว่ารู้สึกดีแล้วไปพ้นๆกันสักทียังไง
เหงาเหงาเหงาเนาะเพราะว่า
มีคิดถึงกันบ้างครับ
ค่ะ
แต่ก็เจอกันบ่อยครับเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะมากนะฮะ
อืม
ใครสนใจก็ติดต่อพวกเราได้เลยนะฮะผมจัดเต็ม
แล้วเราจะมีคิวเหลือพอเหรอยังไง
ไม่ใช่ฉันเศรษฐีพวกเธอ
โอ้สาธุครับสาธุ
คิวงานมารอกันพรึบเลยทีเดียวเชียว
นั่นคือภาพเลยว่าแต่คุณตาเหงาไหมลูกหลานดูแลไหมที่บ้านหลังจากออกมาจากนี่แล้ว
นะ
ก็สุขภาพไม่ค่อยดี
ค่ะ
เสร็จนี่ก็ต้องไปต่อที่สุพรรณจ้ะ
ค่ะ
ตัดตัดอ้อย
เฮ้ย
ถามลูกน้ำหน่อยที่เป็นแชมป์นะฮะลูกน้ำเวลาเขาเลือกลูกน้ำเป็นแชมป์เนี่ยลูกน้ำมีเสน่ห์ตรงไหนเขาถึงเลือกหนู
หนูคิดว่าน่าจะเป็นความตั้งใจในตอนตอนที่อยู่ในโรงเรียนนะคะกับความพยายามแล้วก็ทำอะไรที่มันแบบบ้าๆบอๆทำอะไรก็ทำเพี้ยนเพี้ยน
อืม เออทำอะไร
ทำไปเรื่อย
ที่ที่รู้สึกว่าแบบอุ๊ยได้คะแนนเยอะมากเขาชอบเราเยอะมากเลยคืออะไรเราเราโชว์อะไร
ลองกอลิเกหน่อยไหม เขาร้องก่อนลิเกพอครับ
โชว์อะไรเดาะลูกบอลลอดห่วงไฟหรืออะไรป่ะ
มันได้
โชว์อะไรโชว์อะไรเดี๋ยวโชว์อยากอยากให้คุณผู้ชมเห็น
โชว์น่าจะเป็นเรื่องเต้นนะคะ
เหรออ่ะสักนิดนึงเหรอ
นิดนึงนิดนึงอยาก
ขอดูแชมป์หน่อยเอออยากอยากเห็นเต้น
เอานี่น้องเปา beatbox
โอเคครับ
นี่เห็นหน้าตางี้ beatbox ครับ
เอาตบมืออย่างเดียว
เดี๋ยวช่วยกันตบมือดีกว่าเนาะ
ดูจะฉันว่าไม่ดู beatbox อะฉันว่าดูออกเป็นเหมือนท้องเสีย ท้องเสียเรื้อรังมากเลยนะเสียงแปรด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 ตลอดเวลา
beatbox ครับ
เออแต่ได้นะเขาทำงานกันเป็นทีมจริงๆนะ คนหนึ่งเต้นคนหนึ่งร้องเออ
เห็นบอกว่าในบ้านเนี่ยนะวิธีการสอนก็จะมีวิธีต่างกัน มีการสอนแบบให้หลีหญิงจีบผู้หญิงจีบอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ
จริงปะเนี่ย
อันนี้เรามีตัวพ่อค่ะแบบจัดเต็ม
เออเออ
เป็นกูรู
ค่ะ
คือไม่ต้องพูดใช้สายตามอง
เอาวันนี้เราพาหญิงสาวมาหนึ่งคนค่ะช่วยหลีคนเสื้อม่วงหน่อย
จัดไป
สาวแก่ด้วย
ยังไงดี
เออ
ผมมองแวบเดียวเนี่ยผมก็รู้เลยว่าคุณไม่ใช่คนเชียงใหม่ไม่ใช่คนหาดใหญ่แต่ว่าคุณอ่ะใช่เลยอ่ะ
เลยใช่เลยไง
ใช่เลย
ไม่ใช่เชียงใหม่หาดใหญ่
อยู่ที่เลย
ออกเป็นน้ำจิ้ม
จีบอย่างนี้น่าพาไปอยู่ด้วยเนาะนี่ที่บ้านที่บ้านมีรถเยอะเลย
สนใจไหมรถสปอร์ตสปอร์ต
อยากได้ไหมล่ะ
อยากได้
อยากได้ตามมา
จบข่าว
แต่ถ้าไม่อยู่กับเขาไม่ต้องห่วง
ไหมฮะ
รถเมล์นี่ไม่ต้องนั่งเลย
ค่ะทำไมฮะ
ยืนตลอดสายฮะ
อ่าท้ายสุดแล้วอยากจะให้ฝากถึงเรื่องของการออกมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วในวันนี้กำลังจะกลายเป็นมืออาชีพกันแล้วเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมบ้างที่เป็นแฟนๆคลับของเราฮะ
ก็ค่ะฝากให้ติดตามผลงานพวกเราด้วยนะคะพวกเราก็จะทำผลงานที่ทำให้ทุกคนมีความสุขอะค่ะออกมาให้ทุกคนได้ดูกันเพราะว่าพวกเราก็ฝึกซ้อมกันอยู่ตลอดพัฒนาการกันอยู่ตลอดอะค่ะก็ฝากด้วยนะคะพวกเรา The Comedian Thailand ค่ะ
นะโอเคแล้วสามารถติดตามช่องทางไหนได้บ้าง
ค่ะสามารถติดตามพวกเราได้นะคะที่แฟนเพจของรายการค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะคอมเมเดียนไทยแลนด์ ค่ะแล้วก็เร็วๆนี้พวกเราทั้ง สิบหก คนแล้วก็รุ่นพี่ ที ซี หนึ่ง นะคะจะมีคอนเสิร์ตด้วยค่ะคอนเสิร์ตเปิดหมวกยกกำลังสอง
เล่นที่ไหน
ที่ทันเดอร์โดมเมืองทองธานีค่ะวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้
บัตรขายแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เดี๋ยว
บัตรราคา เก้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาทค่ะจองได้
แพง
ไม่แพงเลย
คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มมากๆเพราะว่าเรามีทั้งสองซีซั่นซีซั่นหนึ่งด้วยแล้วก็พวกเราด้วยค่ะ
รับรองว่าประชันกันมันแน่นอน
ใช่ค่ะจองได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
บัตรเริ่มขายตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคมนี้นะครับรีบจองบัตรกันหน่อยนะครับเพราะตอนนี้เหลือแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับ
ใช่
รอบทุ่มหนึ่งรับรองว่างานนี้พวกเรา
จัดเต็ม
นี้
แค่นี้ยังมาแบบเป็นน้ำจิ้มเบาๆนะต้องไปดูนะ
โอ้ยังแซ่บขนาดนี้นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ น้องๆ The Comedian
ขอบคุณมากครับ
เช็คอินโยน
ไปเช็คอินอ่ะมามามาเคลียร์กับน้องคนนี้
ที่อยากได้บัตรมากเลย